เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอ เต้าหู้ทรงเครื่องน้ำแดงเจค่ะ มีส่วนประกอบและเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบคือมีเต้าหู้หลอดค่ะ และใช้แป้งสาลีนะคะ ชุบแล้วก็ไปทอดค่ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม ครึ่งช่าย ผักชีโรยหน้า มีขิง มีพริกขี้ฟ้าพริกขี้ฟ้าแดงกับเหลือง ทำให้สีสันสวยค่ะ แล้วก็มีเกลือ น้ำตาล ซีอิ๊ว และนี่แป้ง
แป้งอะไรคะ
แป้งมันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันนะคะ เอาเห็ด เอาเห็ดนางฟ้าไปผัดให้มันหอมๆ คั่วให้หอมๆก่อนนะคะ คั่วจนเห็ดได้กลิ่นหอมๆ แล้วก็ใส่เห็ดหอม คั่วเพื่อเห็ดจะได้หอมค่ะ ไม่ใส่ไม่ต้องใส่น้ำมันก่อนนะฮะ พอหอมแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ขิงนะคะ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ขบสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปที่หลัง ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ตีแป้งไปนิดหน่อย พริกใส่ที่หลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยลงไปหน้าเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องเจนะคะ ประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะเห็ดสามอย่างช่วยบำรุงตับและก็ล้างสารพิษตกค้างในตับนะคะ ลดอนุมูลอิสระที่จะเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง และช่วยบำรุงสมองนะคะ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ